โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมอยู่ใน ID V10 Hashtag ที่ 16 นะครับผมของการปั้น ID V10 มา ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำบาวชาร์กนะครับผมนี่เป็น 9 ดาวแล้วก็เซนคูเป็นร่าง 9 ดาวเช่นเดียวกัน ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนะครับผมว่าบาวช้างเนี่ยผมขอความสามารถ สร้างร่างโคลนพาสละกันนะผมบอกเลยถ้าบาวช้างได้ความสามารถนี้นะ โคตรโหด อันนี้ก็ได้ฟื้นพลังก็ดีนะครับผม ส่วนเจ้าเซนคูเนี่ยผมต้องการอันเดียวเลยโจมตีครั้งสุดท้าย ถ้าได้มันมา ID ผมเติบโตแบบก้าวกระโดดจัดโอเคครับผมก็มา ตัวแรกที่ผมจะทำเป็นทางด้าน เซนคูก่อนละกันนะครับผมอ่ะมา ความสามารถที่ขอคือ โจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า last attack นะครับผมขอเลย ไปเพื่อนเบะ มาครับ ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับเซนคู9ดาวโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผม หมุนๆอย่างนี้โจมตีครั้งสุดท้ายได้ไหมขอไม่ฟื้นฟูแร่ได้ไหมเพื่อนไม่อยากรีนะผมมีตั๋วรีแค่ใบเดียวนะครับผมขอใช้อย่างประหยัดได้ไหมขอเอาไปใช้กับบาวช้างได้ไหมเพื่อน ได้ไหม โอ้โห เซนคูเหมือนไอดีหลักแบบเป๊ะๆเลยเพื่อนโอ้โห แม่งเล่นยันไอดีลองอ่ะโอ้โห โอเคเพื่อน ไอดีเซนคูไปแล้วต่อไป บาวช้าง ถ้าบาวช้างมาฟื้นฟูแร่อีกคือเกมน่าจะมีปัญหากับผมแล้วนะครับผมมา ผมบอกเลยความสามารถร่าง9ดาวของบาวช้างคือมันสำคัญต่อทีมผมอย่างมาก เพราะว่าถ้าเป็นสร้างร่างโคนพลัสเนี่ย โคตรโหดมา ขอหน่อยเกียร์ไม่สุดแต่ผมเอาสุดจัดมาครับผมลุย มา อุ้ย ฟื้นฟูแร่เฮ้ย โอ้ my god อุ้ยหนักไอทีหนักแล้วตอนเนี้ย โอ้โหเพื่อน โอ้ เฮ้ยฟื้นฟูแร่2อันเลยเหรอ เวอร์จัดโหจะรีให้ใครเดียวมีอันเดียวเนี่ย โอ้ย ถ้ารีให้บ่าวช้างคือ ผลประกอบการมันก็จะดีอยู่นะเพราะว่ามีได้ทั้งฟื้นพลังอะไรเงี้ยแต่ถ้ารีให้เซนคูเนี่ยคือมันโอกาสที่จะไปเพิ่มแร่300เนี่ยก็มีเยอะ แต่ถ้าได้รัดแอคแท็กก็คือก็ดีนะครับผม แต่บาวช้างมันก็โหดอยู่แล้วเปล่าวะ โหเพื่อน โหแต่แม่งความสามารถหาเนี่ยไม่มีค่าอะไรเลยนะครับผม โอ้โห เอาไงดีวะ โอ้โห คนที่สวยที่สุดในโลกนะครับผมโอ้โห ของแท้โอเคผมจะรีบกับบาวช้างละกันนะครับผมมา ขออันนี้นะครับผมขออันนี้เลย โหถ้าแม่งไปแบบฟื้นพลังทำไมวะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่ อ่ะมาเอ้ยแต่ผมมองว่าบ่าวช้างมันก็ ถึงเกียร์มันถึงแบบว่ามันไม่ใช่สร้างร่างคนมันก็ยังเล่นโอเคอยู่นะ หรือเราจะไปให้เซนคูดีวะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะทางบ้าน คือถ้าเซนคูมันมีแค่3ช่องไงเพื่อนแต่คือบาวช้างมี4ช่องไง ก็โอกาสคือ2 1ใน2อ่ะเพื่อนจังหวะเนี้ย แต่ถ้าบาวช้างก็1ใน3อ่ะ แต่ว่าบาวช้างดีกว่าวะไปโอ้โหฟื้นพลัง ข้ามสร้างร่างโคลนมาอีกโอเค ฟื้นพลังก็ได้ไหมมันก็ได้เพื่อนแต่คือ อยากได้สร้างร่างโคลน plus โอ้โหโอเคเดี๋ยวผมขอไปอัพเลเวลมาให้พวกมันก่อนเลยละกันนะครับผมทางบ้าน โอเคครับและในตอนนี้เนี่ยผมขออัพเซนคูก่อนเพราะว่าอัพเบาช้างไปแล้วนะเซนคูจะตันแล้วเพื่อนไปยัดไปให้หมดเลยนะครับผมไอจุติเนี่ยเรายัดหมดเลยนะเพราะเดี๋ยวมันหาได้ใหม่นะครับผมไอพวกเนี้ยคือมันหาได้ใหม่อยู่แล้วเว้ยเพื่อนมา แต่น่าเสียดายนะที่เซนว่าเรียบร้อยนะครับผมแต่น่าเสียดายที่เซนคูเนี่ย มันได้ฟื้นฟูแรกเหมือนกับไอดีหลักของผมเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคต ผมค่อยไปจัดกันใหม่นะบาวช้างก็ฟื้นพลังแล้วก็จะถึกเกินไปเกินหน้าเกินตาไปนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เล่นไปเท่าที่มีนะครับผมดองรูบงดองรูบี้ไปคริสต์มาส แล้วค่อยไปเปิดเกียร์ทีเดียวน้องโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในPVP กันหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็ได้บาวช้างกับเซนคู9ดาวมาแล้วนะครับผม คือเกียร์ผมไม่สุดนะผมเข้าใจแต่คือ ผมทำเพราะว่ามันเท่เพื่อนคือบาวช้างเนี่ยโอ้โหโคตรเท่ผมก็เลยทำเซนคูไปด้วยเลยละกันนะเผื่อได้โจมตีครั้งสุดท้ายแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมฟื้นฟูแล้วโอเคเดี๋ยวจัดทีมมันใหม่หน่อยละกันนะครับผมก็เดี๋ยวเซนคูไว้ใกล้ๆบาวช้างหน่อยแบบนี้เลยเพื่อน ผมบอกเลยว่าฟื้นพลังของบาวช้างมันจะมีโอกาสติดประมาณ 70% นะครับผม มาเพื่อน แต่ใจจริงผมก็อยากได้ไทโยนะเป็นตัว เป็นร่างคน plus นะครับผมโคลนนิ่งให้เพื่อนโคลนนิ่งให้เพื่อนนะครับผมขออภัยเป็นโคลนนิ่งให้เพื่อนนะถ้าผมได้มันมานะเพื่อนผมบอกเลย บาวช้างผมคือก็โอกาสติด 50% อาจจะออกมากับไทโยก็ได้นะครับผม คือเดือนเนี้ยผมต้องล่ามันให้ได้จริงนะสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะไม่ไทโยก็ชิองนะครับผม แต่ใจจริงเนี่ยผมก็อยากได้ทั้ง2ตัวนะเพราะว่าถ้าผมได้ชิองมา damage ไฟผมก็จัดจ้านแต่ถ้าผมได้ไทโยขึ้นมาก็คือ reset skill แล้วก็โอ้โห เรื่อง buff ก็ดีนะครับผมยกเลิกเอ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยบาวช้างเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเวอร์ โอ้โห งานหยาบละตาแรกก็เอาไอทีเลยเหรอเพื่อนโอ้โห โอ้โหทำไมเซนคูมันไม่ได้ last attack วะโอเคคือมันใครจะดวงซวยแล้วผมมันมีอีกปะวะข้างทางบ้านโอเคอุ๊ยนี่ไงเจอไอ้คู่เทพเลยไงเพื่อนโอเคครับผม คือมันจะสร้างอ่ะมันจะสร้างคนนิ่งพักพวกอ่ะแล้วคือปล่อยมันรัวๆอ่ะ meta จะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันในอนาคตแต่ผมบอกเลยว่า2ตัวนี้มาบันเทิงวงการ LINE Rangers แน่นอนนะครับผมไทโยเนี่ยหลบเก่งผมไปดูมาแล้วไทโยหลบเก่ง skill แม่นนะครับผมอุ้ยแต่จบง่ายไปเปล่าเฮ้ยโอเคไทโยเนี่ย skill แม่นจัดแล้วก็หลบเก่งมากๆหลบเก่งจริงนะครับผม แถม damage นะโอ้โหไม่ต้องสืบ damage เนี่ยคือจัดจ้านอยู่แล้ว 4,000% เพื่อนทีเดียวธาตุน้ำหายแน่นอนโอเคส่วนไอชิองเนี่ย damage ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม 4,600 แรงกว่าเมกูมินอีกนะครับผมแรงจุดจัดธาตุใบไม้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยเจอก็เรียบร้อยโอเคผมโอ้โหบาวช้างเพื่อนเหยียบเบเหยียบเบเหยียบเบ เนี่ยถ้าคือผมได้ไอไทโยมานะคือ reset skill นะเพื่อนดู บาวช้างเหยียบกันหน่ำเพื่อนตอนนี้กบผมพร้อมปั้นจัดโอเค พร้อมปั้นจัดแล้วกบตอนนี้นะผมแต่รอตัวมันมานะเดี๋ยวประมาณกลางๆท้ายๆเดือนนะค่อยเปิดมันใหม่นะครับผมไอดีหลักกับไอดีรองนะไอดีหลักเนี่ยผมจะไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามีตัวที่โอเคอยู่แล้วมีบอสมุงบอสมืดนะครับผมอุ้ยอันเรียบร้อยแต่คือไอดีรองเนี่ยก็น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีตัว damage นะครับผม มีตัวผัก ตัวแท้งนะผมยังไม่มี damage แบบจัดจ้านนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ชีองอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคทางบ้าน สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามเพจนะก็ฝากกันด้วยละกันนะเพจช่องทีนะครับนะครับผมฝากด้วยนะครับผมทุกคนโอเคลุยกันต่อนะครับผมอีก2ตาละกัน โอ้โหทีมนี้ฮันมาบากิเหรอ ตัวกงตัวเก่าเพื่อนมันเก่าแล้วเพื่อนบากิอ่ะมา เดี๋ยวบากิอ่ะเจอ บานาน่าหน่อยมาเพื่อน มาแล้วโลแบบนี้แล้วบาวช้างเหยียบจังหวะนี้เขามีอานูบิสกับ โยมาทูที่คอยโอ้โหโยมาทูแม่งใบ เอาแล้วไง โอ้โหอานูบิสเฮ้ยโอเคเอ้ยเซนคู โอ้โห เซนคูเขาพักสวยเกินเพื่อนแต่ว่าเหมือนเขาจะแข็งมาแล้วผมแข็งกลับเลยนะครับผม โอเคยังไง โอ้โหแต่เอาไปโดนแม่งป่วนจัดโอเค ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับแล้วเขาพัดกลับมาก็เรียบร้อยดิครับ โอ้ยทีแม่งโดนเลยว่ะ โอ้เพื่อนโอเค เอ้ยอนุบิส เฮ้ยโอเคแม่งโดนเลยครับผมจังหวะนี้ คือเราสู้เขาไม่ได้นะเดี๋ยวผมรอเปิดคริสต์มาสเดี๋ยวคริสต์มาสเนี่ยรู้กันผมบอกเลย ไอดีหลักไอดีรองดองไปคริสต์มาสนะครับผม ถ้า Ranger ตั๋วไม่ออกก็ไม่เอาแค่นั้นแหละแล้วก็ข้ามไป โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์หน่อยแล้วกันเนาะดีป่าวะหรือโอ้โห คือ แร่มันก็ดีแล้วเพื่อนเอ้ย พลังชีวิตหนึ่งนะแป๊บนึงพลังชีวิตหรอผมมองว่าก็จำเป็นแต่ว่าผมจะเปลี่ยนโอเคจะเปลี่ยนเป็นระยะเวลาการสร้าง Ranger ละกันนะครับผมอยากได้อยากได้จริง ไปเพื่อน โอ้โหการต้านความมึนงงไม่เอาดิเพื่อน เฮ้ยถอยกลับไม่เอาเพื่อน โอเค มาไหม ต้าน skill ยังไม่ใช่เพื่อน มาหน่อย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย ขอดีๆนะครับผม สวย 17.2 ผมมองว่าโอเคอยู่แต่ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นแต่ก็พอที่จะให้มันปล่อยมาได้อยู่นะครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองหน่อยว่ามันจะปล่อยไวขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะสำหรับเจ้าบาวนักรบช้างของเรานะเจอทีมนี้โอ้โหบอสมืดกินโทคิโอ้โหโดนแน่นอนซะด้วยโอเคครับผมอ่ะลุยกันเลยนะครับผมมา ก็ผมบอกเลยนะมาดิใครที่บอกว่าพี่อย่าเพิ่งทำ9ดาวเลยเพราะว่าเกียร์มันไม่ดีไม่เป็นไรครับผมทุกคนอนาคตคือร่าง9ดาวเนี่ยมันดีกว่าร่าง8ดาว hyper อยู่แล้วนะเพราะว่าความสามารถมันก็เยอะกว่านะ ผมมองมันดีอยู่แล้วนะเดี๋ยวเกียร์เนี่ยเราค่อยไปหาที่หลังก็ได้นะครับผม แต่คือ9ดาวเนี่ยทำไปก่อนผมมองไม่เสียหายนะครับผมเกียร์มันหาที่หลังก็ได้เพื่อน โอเค ได้ไหมโอ้โหโอ้โหเขากดโลมาแข็งดิครับแข็งดิครับแล้วก็เหยียบไปดิเหยียบไปดิยาวเบาโอ้โหกินโทคีแม่งโหดเกินเพื่อนแล้วบอสมืดเขายิงเนี่ย แม่งเขาเล่นสไตล์เหมือนไอดีหลักผมเลยนะเอากินโทคีไปซื้อพื้นที่นะผมแล้วก็บอสมืดเป็นกองหลังที่คอยยิงนะครับผมโอเคแต่คือเหมือนเขาจะพัดมาก่อนเอากดโล่ดิครับเรียบร้อยบาวช้างมาเป็นฝูงแบบนี้ก็เหยียบไปเดเหยียบไปเดกินโทคีเหรอกินโทคีเหรอหามาดิ เหยียบไปเดเหยียบไปเด ผมบอกเลยกินโทคีก็กินโทคีเถอะเพื่อนกินโทคีก็กินโทคีเถอะโอ้โหเหยียบกันนำเพื่อนเหยียบกันนำเพื่อนเหยียบไปเหยียบไปโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับผมถ้าเซนคูไม่ได้ลาแอคแท็กนะ โคตรเท่อะ เดี๋ยวผมจะได้โดดรี skill ในล็อกกระดาน login นะกระดานหมุนนะเดี๋ยวลองเมาเซนคูหน่อยวะ เดิมพันกับมันหน่อยนะครับผมเผื่อมันจะดีนะครับมา ก็ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องทดลองก่อนนะครับผมได้อัพนี้ไว้จะทำ ไอเคียวอิจิโร่เป็น P100นะครับผมก็คือ collabo นี้นะก็ผมบอกเลยก็ ไปเรื่อยสายฟรี สายฟาร์มสายฟรีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเราเนี่ยไม่มีอะไรต้องทำอยู่แล้วก็แค่ฟาร์ม ID เรานะครับให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆโอเคใครที่ยังไม่กดตามเพจก็ฝากด้วยแล้วกันนะทุกคนนะส่วนฟาร์มเนี่ยผมฟาร์มอุ้ยเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มมันเนี่ยโอเคก็ผมจะเก็บหมดเลยนะทุกคนนะขยันนะครับผม โอเค ID นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยว เจอในคลิปหน้าแล้วกันนะผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคน